สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้เช้าวันที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ กันยายนนะคะ เช้านี้ที่บ้านชมวิวภูทับเบิกโซนผาร้านวิวนะคะ เช้านี้เดี๋ยว อ่าไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอคร่าวๆให้เพื่อนทุกคนได้รับชมบรรยากาศกันนะคะ เช้านี้ก็มีทะเลน้องหมอกประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้เราจะเรียกสายหมอกนะ เดี๋ยวรอช่วงสายๆก่อนนะคะ ว่าจะมีน้องหมอกขึ้นเยอะกว่านี้ไหม แต่เช้านี้ก็ยังพอมีสายหมอกให้ได้รับชมกันบ้างเนาะ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายนนะคะ วันนี้ สิบสี่ กันยายน เช้านี้ก็ยังที่ที่พักติดริมหน้าผาห้องกระจกยังมีว่างอยู่นะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะ สามารถโทรมาตามเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หก ได้เลย หรือ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เก้า แปด ได้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ระวังเพจปลอมด้วยนะคะ เพจจริงของเราผู้ติดตามอยู่ เก้าหมื่นแปดพัน คนนะคะ และชื่อบัญชีโอนจองในอนุวัฒน์แซ่ถาวบัญชีเดียวเท่านั้น ก่อนจะโอนจองแนะนำให้ลูกค้าทุกคนให้โทรวิดีโอคอลก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันตัวลูกค้าเอง จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพนะ เพจจริงบัญชีโอนจองในอนุวัฒน์แซ่ถาวบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ